สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่าน วันนี้เราก็มา ติดตาม เนื้อความเกี่ยวกับ แรงบันดาลใจสร้างจูงใจให้แก่ตัวเอง ในแบบฉบับของ Elemental เอาละครับเราก็เริ่มบทที่2แล้วครับซึ่งบทแรกเราก็พูดไปแล้วครับเกี่ยวกับการเดินทาง 0.5 มิลลิเมตร ของผมนะครับวันนี้เราก็มาถึงพูดถึงเรื่องลูกเสือสามัญนะครับ การเดินทางนะครับยังไร้จุดหมายในวันที่จากลานะครับไม่ทราบหนทางที่แน่ชัดนะครับ ใครกันแน่เป็นชื่อ ใครกันแน่ เป็นชื่อที่เราใฝ่ฝันหานิสัยคนเราจะเริ่มค้นหาในวัยตัวเองในวัยอนุบาลนะครับ ทุกอย่างไม่มีคำว่าสายวันไหนสำคัญ ขอสามคำอย่างเดียวคือกำลัง อย่างต่อกรกับมันร้ายปัญหานะครับ ทุกอย่างหาวัคซีนแก้ไขในวันหมดแรงนะครับคุณอย่าเพิ่งท้อถอยวันไหนไม่สำคัญ แต่ความจริงในจริงใจต่อตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะครับเราต้องปฏิบัติตัวเองเพียง3ข้อนะครับ1นะครับ ตั้งเป้าหมายกับตัวเอง ทำในสิ่งที่ชอบและศึกษาให้กระจ่างชัดนะครับ2นะครับรับผิดชอบและให้เกียรติตัวเองเหมือนตัวเองคือเพื่อนนะครับ3นะครับจริงใจแก่ตัวเองและคนรอบข้างครับ ไม่หวั่นไหวความคิดลบ และ สร้างคลื่นบวกนะครับ ถ้าเราเป็นลูกเสือสามัญง่ายๆแค่เพียงเริ่มต้นและปฏิบัติไปเรื่อยๆนะครับเพียง3ข้อครับต่อการปรับปรัชญาของลูกเสือสามัญนะครับ ที่3ภาคภูมิและสิ่งที่สำคัญคือลมหายใจนะครับ เป็นสิ่งประเสริฐสำหรับทุกคนมากเลยนะครับ เอาละครับวันนี้เราก็ติดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามในบทความของ Elemental แบบสไตล์ของ Elemental นะครับ ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านนะครับสวัสดีครับ